Grit Mindset เนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดมาแล้วมีเลย แต่ว่าเราสามารถที่จะฝึกฝนได้จริงๆ เราขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่า grit เนี่ยมันก็คือความเพียรเพื่อจะไปให้ถึงความหลงใหลในเป้าหมายระยะยาว ที่จะช่วยให้เราเนี่ยนะครับไม่ยอมแพ้แม้ว่าเราจะเจอกับอุปสรรคยากๆเราทำให้มันสำเร็จได้จริง ๆ หรือพูดง่ายๆก็คือการมีใจสู้นั่นเองครับ
Let's go!
สวัสดีครับ Dhammada Saenpiset ธนาทิพย์เทนทีครับวิธีฝึกที่1นะครับตั้งเป้าหมายเล็กเป้าหมายใหญ่ แล้วก็ทบทวนมันทุกวัน เช่น เราจะจบคอร์สเรียนภาษาใหม่ 2. ตั้งเป็นเป้าหมายรายสัปดาห์และรายวัน เช่น จะทำแบบฝึกหัดวันละ 15 นาที หรือใน 1 สัปดาห์ เราจะทำแบบฝึกหัดให้ได้ 2 ชั่วโมง อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ 3. ทบทวนเป้าหมายทุกวัน เช่นในช่วงเย็น ว่าเราได้ทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ในแต่ละวันครบแล้วหรือยัง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เช่นเราตั้งเป้าหมายใหญ่เอาไว้ว่าเราจะวิ่งให้ได้ 10 กิโลเมตรใน 3 เดือน ทีเนี้ยเราก็แตกเป้าหมายย่อยออกมานะครับ คือเราจะซ้อมวิ่งให้ได้ 1 กิโลเมตรต่อวัน ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย คนที่เพิ่งเริ่มวิ่งใหม่ๆอาจจะยังวิ่งไม่ได้ต่อเนื่องที่ 1 กิโลเมตร ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรเลย เราก็วิ่งบ้างเดินบ้าง แต่ยังไงเราก็ทำให้มันครบที่ 1 กิโลเมตรตามที่เราตั้งใจเอาไว้ จากนั้นนะครับเราก็ทำมันอย่างต่อเนื่องครับ เพราะความสำเร็จเนี่ยนะครับมันมักจะเริ่มจากการทำเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอครับ งานวิจัยบอกไว้นะครับว่าคนที่แยกเป้าหมายใหญ่เนี่ยออกเป็นเป้าหมายเล็ก ๆ และทำมันอย่างต่อเนื่อง จะมีความเพียรพยายาม แล้วก็มีโฟกัสที่สูงกว่า แบบที่ลงมือใหญ่ครั้งเดียวแล้วล้มเลิก ต่อมาเป็นวิธีการฝึกที่2นะครับถอดบทเรียนความรู้สึกของเราหลังจากที่ล้มหรือว่าผิดพลาดไปแล้ว ทีนี้มาดูวิธีทำนะครับ 1. เมื่อเจออุปสรรคหรือว่าความผิดพลาด ให้หยุดกลับมาตั้งหลักก่อนนะครับ และเขียน 3 ข้อที่เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้น 2. ถามตัวเองนะครับว่าวันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไร 3. ใส่เสียงตอบรับเชิงบวก เช่น เฮ้ยไม่เป็นไร เรากำลังฝึกตัวเองให้เราเก่งขึ้น แล้วก็เตือนตัวเองด้วยนะครับว่าเราจะไม่ผิดพลาดซ้ำแบบเดิมทุกครั้งหลังจากที่เราล้มเหลว ตัวอย่างแบบที่เห็นภาพกันได้นะครับ เช่นโปรเจกต์ที่เราทำมัน fail ซึ่งไอ้ความ fail เนี่ยมันมาจากตัวเราเองนะ ไม่ใช่แบบมาจากคนอื่นหรือว่าปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ก็ให้ลองเขียนออกมาดูนะครับว่า 1. ฉันน่ะยังตีโจทย์ไม่แตกหรือเปล่า 2. ฉันน่ะควรที่จะเรียนรู้หรือหาข้อมูลเพิ่มมากกว่านี้อีกไหม 3. หรือว่าฉันน่ะควรที่จะแตกงานออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพื่อที่จะได้โฟกัสแต่ละจุดว่ามีอะไรที่มันผิดพลาดหรือเปล่า งานวิจัยด้านจิตวิทยาชี้ว่าการตีความประสบการณ์ล้มเหลวเพื่อเป็นบทเรียน สามารถที่จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและความมุ่งมั่นต่อผลลัพธ์ระยะยาว ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของ Grit Mindset ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า grit เนี่ยมันไม่ใช่ของที่มันจะมีติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่มันสามารถที่จะสร้างและพัฒนาได้จากการฝึกฝนครับ และถ้าคลิปนี้นะครับทำให้คุณเป็นคนที่ไม่อยากที่จะย่อท้อต่ออุปสรรคได้ง่ายๆ ก็อย่าลืมเซฟเอาไว้นะครับ แล้วฝึก skill นี้ไปด้วยกันนะ ไปแล้วนะ Good day จ้ะ